สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซ Bounty Rush ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่าตัวละครไหนควรทำ boost สามบ้าง เนื่องจากว่าในกลุ่มมีการถามกันเยอะเนาะแล้วผมบอกก่อนที่จะเข้าคลิปก็คือว่าที่ผมจะบอกต่อจากนี้ไม่มีผิดถูกและเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น เพราะบางคนไปอัพโรเจอร์ boost สามส่วนตัวผมไม่เห็นด้วย บางคนอัพอาคา boost สามไม่เห็นด้วยอ่ะแต่มีอีกบางคนอัพ boost สามเป็นยามาโตะโคตรเห็นด้วยเห็นปะบางคนอัพลูฟี่ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่เนี่ยเป็น boost สามเห็นด้วยไคโดตัวเนี้ยเห็นด้วยอะไรแบบนี้คือเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวว่าเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยแต่อัพไม่ผิดย้ำตามนี้ก่อนนะโอเคทีนี้เราก็มาเข้าเนื้อเรื่องกันก่อนว่าตัวไหนควรอัพหรือไม่อัพคำถามมันต้องมีคำตอบถูกไหมงั้นเราก็มาเริ่มกันก่อนที่ว่าไอตัว boost สามของคุณเนี่ยมันอยู่ใน tag ที่คุณจัดไว้ตามนี้หรือเปล่าถ้าจัดสมมุติถ้ามันอยู่ในเนี้ยที่คุณจัด tag ไว้อะเฮ้ยโอ้ยนี่แหละโซออนหกตัวแล้วก็ได้เกเตอร์อะไรเงี้ยสมมุติว่ามันครบตามที่คุณคิดจริงๆอ่ะกูเอาเซตนี้แหละคุณก็ต้องอัพ boost สามแต่ว่าทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าเฮ้ยถ้าตอนนี้อาผมยกตัวอย่างแบบเอาแบบให้เห็นภาพชัดเจนเลยเลยดีกว่าเนาะเอางี้ตอนนี้ลูฟี่มันมีให้สุ่มมีคนถามว่าลูฟี่อัพ boost สามดีไหมอันนี้คือคำถามว่าอัพดีไหมคำตอบของผมมันก็จะย้อนกลับไปว่าและไอ้ลูฟี่ของคุณอ่ะมันอยู่ใน sup ที่คุณจัดไหมเนี่ยคือคำถามนะงั้นคุณก็ดูคำตอบของคุณน่ะมันอยู่ในนี้ไหมถ้าอยู่อัพครับไม่ต้องรออัพเลยไม่มีอะไรต้องสนใจทั้งนั้นอัพเลยครับอันนี้คือคำตอบเห็นไหมงั้นหมายความว่าสมมติถ้าไอ้วันนี้มันเป็น main หลักอยู่เราเล่นลูฟี่เป็น main หลักณปัจจุบันก็เล่นได้ด้วยณปัจจุบันนะเพราะเจอแชงน้อยลงหรือเจอแชงแชงเจอป้าก็โดนลบฮาคิถ้าโดนลบฮาคิลูฟี่สู้ได้เห็นไหมงั้นหมายความว่าลูฟี่ก็อัพ boost สามได้สมมติถ้าลูฟี่มันตก meta เอาพูดแบบตกเลยแบบเข้าเกมยังไงก็สู้ใครไม่ได้สักตัวถ้ามันถึงวันนั้นนะสู้ไม่ได้สักตัวเลยนะย้ำว่าแบบไม่ได้จริงๆอ่ะไอ้ลูฟี่ก็ต้องลงไปข้างล่างเห็นไหมครับอ่ะอย่างไคโดล่ะเหมือนเหมือนกันเลยถ้าวันนี้สมมุติไคโดมันก็กลับมาเล่นได้เห็นไหมแต่ถ้าไคโดเล่นไม่ได้ล่ะเหมือนกันเนี่ย sup ก็อยู่เนี่ยเอองั้นหมายความว่าไอตอนระหว่างที่คุณเล่น main หลักเนี่ยคุณสามารถทำสามดาวได้เลยเอ้ยทำ boost สามได้เลยครับเพราะหลังจากที่ตก meta ยังไงมันก็ต้องลงมานี่อยู่ดีนั่นเองอ่าแต่ทีนี้มีบางคนงงที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็ในเมื่อพี่มีฟี่ อี เอ็กซ์ กับไคโด อี เอ็กซ์ ทำไมไม่เล่นทำไมจัดดอฟากับโบอาคือผมต้องจัดเผื่ออนาคตไปเลยครับอนาคตแบบมันตก meta เราเล่นไม่ได้แล้วอ่ะเราจะเล่นคู่นี้แทนทำไมผมมองว่าคู่นี้เล่นได้มากกว่าอย่างดอฟามิงโก้คือผมไม่กล้าพูดมากนะครับเพราะบางตัวอาจจะด่าว่าผมอวย นะครับบางคนบอกผมแม่งโคตรอวยดอฟามิงโก้แต่ณปัจจุบันถ้าไม่มีตัวละครไหนที่สามารถตีทะลุใยได้ ผมย้ำว่าไม่ใช่ไม่ใช่ skill นะไออย่างแบ็กแมน skill ปึ้งมันทีเดียวผมไม่นับเพราะมันทีเดียวแล้วแล้วมันหายแล้วไงรอ skill อีกทีมันนานแต่กว่าจะถึงตอนนั้นน่ะเด้งเลือดเต็มไปแล้วนะครับใยเกิดใหม่แล้วคือไม่นับนะครับผมนับแค่ว่ามีตัวละครไหนที่ตีทะลุใยได้ทุกดอกไหมล่ะ ไม่มีไม่มีคำตอบก็คือดอฟามิงโก้ก็ยังเป็นตัว meta สำหรับผมอยู่ดี สำหรับสีน้ำเงินนะผมมองว่าเก่งกว่าโรเจอร์อาคาลูฟี่ด้วย เก่งกว่าแชงด้วยส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะเพราะว่าดอฟามิงโก้สามารถอากันธงได้ด้วยแล้วก็อีกฝ่ายตีเราไม่เข้าและถ้าใส่เซตแบบที่ผมใส่ด้วยนะคือมัน ใยใยมัน cooldown ไวมากๆครับอืมเอาแบบนี้ดีกว่าไม่อยากพูดมากแล้วเดี๋ยวจะหาว่าอวยโอเค ก็เป็นดังนี้ละกันนะครับส่วนสี เขียวอย่างตอนนี้มีไคโดใช่ไหมซึ่งเพชรผมขาดอีกประมาณสามร้อยผมเปิดแน่ ถ้าผมเปิดไคโดได้ผมจะเอาไคโดมาคู่กับโอเด้งครับสายวิ่งคู่เลยและโอเด้งผมก็จะไม่อัพเวลเพิ่มด้วยทำไมล่ะทำไมผมไม่อัพเพราะถ้าอัพไปผมก็ไม่ได้เอามาเป็น sup น่าหวังว่าจะได้คำตอบนะอันนี้คือชัดเจนนะว่าตัวไหนควรทำ boost สามตอนนี้เป็น main หลัก boost สามผมบอกไปแล้วอันนี้คือตัวอนาคตที่ผมกำลังจะเปิดคือไคโดก็เล่นคู่เลยแต่ โอเด้งผมไม่อัพผมบอกแล้วนะครับแต่ไคโดผมจะอัพอันนี้สมมุติว่าเป็นไคโดนะ ผมจะอัพต่อเป็น boost สามเลยครับแต่มีวงเล็บอีกอัพหลังจากที่ตัวละครพวกนี้ เวลหนึ่งร้อยก่อนเนี่ยคือผมต้องทำพวกนี้ให้ tag มันเต็มหนึ่งร้อยก่อนนะครับเออต้องให้เวลมันหนึ่งร้อยแล้วส่วนมอลโก้คือตอนนี้อาซับเขียวมันได้หกตัวแล้วเนาะโซออนนะครับเดี๋ยวผมจะเอามอลโก้มาแทนตรงนี้นะครับและไคโดก็มาแทนตรงนี้งั้นหมายความว่าโซออนที่ผมจะได้ก็คือหกตัวพอดีเป๊ะนี่ไงหนึ่ง สอง สาม สี่ มอลโก้ไคโดเห็นป่ะคือผมคิดเผื่ออนาคตไปเลยแต่ถามว่าเอ้าแล้วณปัจจุบันมันมันยังไม่ได้เอาลงมาแล้วเอาตัวไหนเล่นดีล่ะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าอนาคตที่ผมจะเล่นผมก็จะเล่นเป็น tag อาสีเขียวนะครับดังนั้นก็เอาสายวิ่งตัวไหนก็ได้เนี่ยสามดาวตัวนี้ก็ได้ครับ ใส่เล่นเลย ครับตัวไหนก็ได้เนี่ยเป็น S ก็ได้เป็นบุ๊กก็ได้เนี่ยบุ๊กสามดาวก็ได้เล่นเล่นเล่นไปก่อนเรียกว่าเป็นเล่นระหว่างรอครับเนี่ยก็เวลร้อยแล้วไงงงงงไหมงงไหมก็ใส่เล่นเลยเนี่ยก็ใส่อย่างนี้เลยครับเนี่ยตอนเล่นใส่อย่างนี้เลยจนกว่ามอลโก้จะเวลหนึ่งร้อยก็เอาเอามาแทนบุ๊ก เห็นไหมเพราะบุ๊กมันแค่สองดาวไงเออมอลโก้ร้อยก็มาแทนเลยแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ไคโดตก meta คือไคโดเล่นไม่ได้อีกแล้วอ่ะไคโดใหม่นะวิ่งเขียวผมก็จะเอามาแทนตรงนี้เลย เห็นไหมเออพอถึงตอนนั้นผมก็จะได้ tag ตามที่ผมคิด ทันทีเนี่ยก็หวังว่าน่าจะได้คำตอบนะแต่ตอนนี้ผมคิดแค่สองสีเพราะว่าสีแดงเนี่ยสำหรับตัวแดงนะมันมีแค่คิงที่ผมมองว่าตัวตอนนี้นะว่าแบบดีเลยอะคิงนะครับสำหรับคิงก็จัดเซตนี้อยู่ดีเห็นไหม ก็เล่นได้เลย เออ แต่ว่าคงยังไม่อัพทีนี้ต้องดูว่าอ่าพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบหกจะมี อี เอ็กซ์ สีอะไร สมมุติถ้ามาสีแดงแล้วมันคู่คิง เฮ้ย เราอาจจะต้องกลับไปสีแดงไหมเออ อะไรอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เพราะยังไงก็ต้องจัดทุกสีอยู่ดีนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าน่าจะได้คำตอบนะว่าตัวไหนควรทำบูทสามหรือไม่ควร แล้วเดี๋ยวก่อนจบคลิปผมขอบอกเลยว่าทำไมผมถึงไม่เห็นด้วย อาสำหรับตัวอาคาหรือว่าโรเจอร์บูทสามหรือว่าแชงบูทสาม สำหรับผมที่ผมไม่เห็นด้วยเพราะข้อแรกมันไม่อยู่ในซับที่ผมต้องการ และทีเนี้ยเราก็มาดูที่ว่าอาอย่างอาคาเนี่ยมันเป็นโลเกียใช่ไหมอ่ะคุณดูผลนะ ป้องกันการมึนงงโจมตีปกติของสายระยะไกลโทษนะครับ มีตัวไหนบ้างอุซอปเหรอครับ กลัวเหรอ คำตอบไม่จบอ่ะโอเค พลอากองทัพเรือกองทัพเรืออ่ะมันต้องมีกองทัพเรืออ่ากองทัพเรือดูดูผลกองทัพเรือนะ ระยะถูกซัดปิวลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในทีมของตนเองงั้นหมายความว่าอ่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับสายวิ่งใช่ไหมครับแต่สายวิ่งอ่ะมันก็วิ่งเร็วอยู่ดีอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะโดนไกลแหละแต่มันก็ไม่น่าช่วยเยอะไหมครับ <laughs> คือช่วยช่วยผมไม่ได้บอกว่าไม่ช่วยนะแต่มันไอไอแท็กเนี้ยมันไม่ได้มีผลเท่ากับร้อยอสูรน่ะเช่นแบบตีปกติตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ งงไหม แท็กอย่างเงี้ยมันดีกว่าไงตีแรงขึ้นเออหวังหวังว่าจะเข้าใจนะครับอ่ะทีนี้แล้วก็อย่างของตัวอะไรนะโรเจอร์หนวดขาวอ่ะกลุ่มหนวดขาวอ่ะดูดิยืด ระยะทำให้สถานะเกิดผิดปกติแต่ว่ามันมีวงเล็บเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับมันมีวงเล็บไงเมื่อต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ดีไหมมันมันยังมีเงื่อนไขว่าเมื่อไงเอออ่ะมีอีกมีอีกแล้วก็ในส่วนของเมื่อกี้กองทัพเรือแล้วนะ อ่าค่ารับอ่ะโรเจอร์ ย่นเวลาผลผิดปกติที่ได้รับจากศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะ เมื่อชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบ อีกแล้ว คือแท็กมันดีผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีผิดปกติเนี่ยโคตรดีเลยอ่ะสมมุติถ้าคุณโดนไคโดร่างใหม่ตัดเลือดนะครับเออแบบฟื้นฟูเลือดไม่ได้อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมันเยอะนะเว้ยงงว่าจาก สี่สิบห้า นาวิ มันก็เหลืออยู่ที่ประมาณ สิบห้า วิเฮ้ยมันช่วยได้นะมันช่วยได้จริงๆวงเล็บเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนไหมครับเนี่ยผมเลยไม่เห็นด้วยก็ไอ้ตรงเนี้ยคือผม เรียกเรียกว่าไงแท็กแท็กมันใช้งานจริงไม่ได้อ่ะอ่ะเหมือนกลุ่มดองกีโฮเต้ก็ได้อ่ะผมยกตัวอย่างอย่างนี้อ่ะ อ่ะโจมตีปกติเห็นป่ะ เพิ่มความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยโคตรดีเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติ สมมุติถ้าเราตีพันหนึ่งมันก็จะเป็นพันสองอะไรเงี้ยเฮ้ยมันแรงขึ้นนะจากชุดหนึ่งอยู่ สามพัน ก็จะเป็น สี่พัน เฮ้ยโคตรแรงเลยวงเล็บเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว <laughs> ชัดเจนนะเออนี่แหละเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมชอบร้อยอสูรมากกว่าก็นี่ไงเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตีแรงขึ้น สิบ อ่าอะไรแบบเนี้ยคือมันเลยเป็นเหตุผลที่ผมชอบร้อยอสูรก็หวังว่าน่าน่าจะเข้าใจคือแท็กเยอะมันดีครับแต่บางแท็กเราไม่ได้ใช้ครับเช่นอย่างกัปตันเนี่ยอะ เห็นป่ะ ป้องกันการมึนแบบเฮ้ย เอาจริงเด็กอะไรแบบเนี้ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ได้ผลนะแต่ณปัจจุบันมีใครตีไกลไหมครับ อุซอปนี่ไม่มีเลยนะงั้นหมายความว่าแท็กนี้มีเหมือนไม่มีไหมครับ แต่มีแต่มีไว้อะดีกว่าเอออันเนี้ยเราไม่เถียงอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาอีกมาอีกมีอีกพูดแล้วเอาให้จบ มนุษย์เงือกระยะซัดปิวลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีไหมดีแต่ไม่มีได้ไหมได้ คำตอบคล้ายกันครับแท็กเยอะไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะดีเพราะทุกแท็กเราอาจจะไม่ได้ใช้แต่มีดีกว่าไม่มี เออก็หวังว่าน่าจะครบๆนะครับสำหรับเหตุผลที่ผมมองว่าเฮ้ยทำไมบางตัวผมมองตัวนี้อย่าทำบูทสามเลยว่ะมันไม่คุ้มเนี่ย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 คือเหตุผล เออหวังว่าจะเข้าใจอ่ะและทีนี้เราก็มาดูของตัว ลูฟี่กันบ้างอ่ะทำไมไออย่างลูฟี่ไคโดผมบอกไปแล้วนะร้อยอสูรนะครับ ทีนี้ลูฟี่ทำไมผมบอกว่ามันเหมาะอ่ะดูนะคุณดูของกลุ่มหมวกฟางลด critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีตรงไหนอ่ะ ชัดเจนสมมุติถ้าโดนหมื่นหนึ่งเหลือ เจ็ดพัน ทันทีมันดีอยู่แล้วครับอ่ะต่อนะของลูฟี่ก็คือพารามิเซียสร้างความเสียหาย critical แต่เมื่อเห็นป่ะเมื่อเมื่อ เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่ดีแต่มีไว้เสียหายไหมครับเพราะว่าไอ้ตัวละครมันได้กลุ่มหมวกฟางอยู่แล้วไงมันเป็นผลผลพลอยได้เอออ่ะกลุ่มชั่วร้ายมันก็ของลูฟี่เนาะ อ่ะระยะผลซัดปิวอะไรเงี้ยเห็นป่ะ ใช้หรือไม่ใช้ก็ไม่ก็ไม่มีปัญหาเพราะเราได้จากอะไรกลุ่มหมวกฟางแล้วไง เอออ่ะมาอีกมาอีกกัปตัน ป้องกันเนี่ยก็ไม่ดีแต่ได้จากกลุ่มหมวกฟางแล้วไง เคลียร์ไหม เออก็หวังว่าน่าจะได้คำตอบนะครับว่าสำหรับตัวไหนควรทำบูธสามหรือไม่ควรหวังว่าน่าจะ ให้คำตอบได้แบบชัดเจนแล้วนะก็เห็นมีคนถามมาก็เยอะก็เลยทำคลิปแบบนี้มาให้คืออธิบายละเอียดแล้วและเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นส่วนถ้าใครแบบไม่เห็นด้วยตรงไหนก็แจ้งมาได้นะผมก็ ผมอาจจะผิดพลาดตรงไหนไปก็ได้อ่ายังไงก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับบ๊ายบาย